ดีค่ะเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้ Wanida ก็มาทำวุ้นกะทินะคะ นี่นะคะ ไม่มีถาดนะคะ ก็เลยเอา โหลแก้วนะคะ ถาดแก้วนะมาใส่นะคะ วุ้นกะทินะคะ อันนี้รอมันเซตตัวนะคะ สิบสองชั่วโมงเนาะ ลองมาดูกันนะคะว่าสีสันแล้วก็จะเป็นวุ้นหรือเปล่านะคะ วุ้นกะทิทำกินเองที่ต่างแดนนะคะ เดี๋ยวมาดูกันเลยนะคะ พอเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ วุ้นกะทินะคะ นี่นะคะ น่ากินอยู่นะนะคะ นี่ วุ้นกะทิ Wanida นะคะ ต่างแดนเนาะ นี่นะคะ เอามือจับเลยเนาะ ต้องพิถีพิถัน ไม่ต้องอะไรมากมายนะคะ นี่ น่ากินอยู่นะคะเนี่ย เห็นไหม นี่นะคะ มากินด้วยกันค่ะ